สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีหลายรอบค่ะคุณพี่จะอ่าเรียบร้อย
ทั้ง สวัสดีทั้งสองช่องเด้อ
สวัสดีสองช่อง
สองช่อง
วันนี้นะคะ
วันอังคารที่
ก็
สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ถูกเชิญ ถูกชวน
ชวนเขาตลอดแหละเขาไม่เคยชวนเราเอาเขาชวนอยู่เอาแต่ไม่เป็นไรเรื่องนั้นไม่สำคัญ
<laughs>
วันนี้จะมาพูดเรื่องสำคัญนะคะคือ
อืมคือคืออะไรจ๊ะ
หนูขอถามพี่
ถามถามมาไม่ไม่ตอบเด้อก็ตอบไม่ได้
ว่า ฮะ
อืม
ขอถามพี่ว่า บ้านพี่ ขอเอาดูดิบ้านพี่พี่จะล้อมรั้วพี่กับหนูเป็นเพื่อนบ้านกัน พี่ต้องมาถามหนูไหมถามไหม
ใช่ อืม ก็ไม่จำเป็นต้องถามอ่ะ เพราะว่าถ้ามันมีทำคือคือ
ตามกฎหมาย
คืออันนี้ก็ไม่เคยมีบ้าน แล้วก็ไม่เคยมีรั้วเนาะ
คือยังไม่มีเอาพูดตรงๆยังไม่มีความรู้
เออ คือคือว่า คือยังไม่มีความรู้เรื่องนี้เด้อเอาเป็นว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้ลองลองว่าที่มันคืออะไรเอา
แต่แต่ถ้า
อืม
เรื่องจริง
จ้ะเอาเอาเรื่องจริง
ถ้าถ้าถ้าหนูจะล้อมรั้ว
อืม
พี่พี่เพื่อนบ้านหนูใช่ไหมหนูต้องไปบอกพี่ หนูจะล้อมรั้วนะ
จ้ะ
แล้วก็เซ็นเซ็นชื่อเซ็นใบในนั้นว่าเออพี่เห็นด้วยโอเค
อืม
หนูนะเพิ่งผ่านการล้อมรั้วที่บ้านหนูมาหมาดๆนะ
อ่าโอเคโอเค ที่ประเทศไทยเนาะ
พ่อหนูที่ประเทศไทยพ่อ
เออตอนนี้คือเราอยู่ที่เยอรมันตอนนี้เราอยู่ที่เยอรมันในป่า
ที่เยอรมันค่ะ อันนี้เรื่องเรื่องที่มาหัวข้อตรงนี้คือมีที่มาที่ไปเรื่องล้อมล้อมรั้วของไทยเขมร
อืม หนึ่ง
แต่ว่าอันนี้เราขอถามพี่เขาก่อนเผื่อพี่เขาจะ
อืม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  เออไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้
คราวนี้หนูเพิ่งล้อม
จ้ะจ้ะโอเค
เอ่อสี่ด้านอีกบ้านหนึ่งบ้านเอ่อบ้านครูอีทอีกด้านหนึ่งบ้านครูบ้านบ้านพี่ออ
อืม โอเค
หนูต้องไปขอครูอีท
อืม ใช่
แล้วหนูจ่ายเงินให้ครูอีทไปพันห้านะ
เพื่อ
เพื่อเอ่อเพื่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้อันนี้พ่อหนูทำนะจริง
โอเคเออเอา
ๆ แล้วไม่ต้องจ่ายคือเราไปบอกเขาเขามาเซ็นชื่อในกระดาษจบ
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืมจ้ะ
แล้วคราวนี้หนูก็ไปบอกของพี่
คือก็ให้
พอหนูไปบอกพี่เสร็จปุ๊บ
ให้ให้เงินพี่ไหมล่ะ
ไม่ได้ให้ฝั่งนี้ไม่ได้ให้
พ่อพ่อ ทำไมพ่อไม่ให้หรอ
ก็เออเขามีความสัมพันธ์ทางนี้อะไรแบบสนิทกันมากกว่า แล้วแต่ฝั่งนี้เขาก็คือรับรู้เขาก็เซ็น
อ่าเขาก็เลยเออ เออ อืมอืม
นะก็คือเซ็น
แล้วพี่พี่เซ็นไหม
มารังวัดก็ต้องเซ็นชื่อทุกคน
เออโอเคถ้าตอนนี้ตอนนี้
สองคนสองคนสองฝั่งต้องเซ็นเรียบร้อย
เซ็นเรียบร้อยอ่าเซ็นเรียบร้อยอ่า
นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ถาม
จ้าจ้าเป็นความรู้อืม
แต่ว่า กรณีที่เราเดือดวันนี้นะคะ หนูก็เดือดอีกแล้ว
เออเอาเดือดเอาเดือด
ทำไมถึงเดือด เพราะว่าโอ้คันจมูกขอขออภัยนะ
เออ เออเอา
ต้องเกาไปด้วยคุยไปด้วย
อืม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 
ทำไมถึงเดือด เพราะว่า
เออ เพราะอะไร
ก็หนูถึงมาถามว่า ล้อมรั้วเนี่ย ต้องถามคน
มือนี่ชอบชี้เนาะ
ต้อง
ดัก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 
เอ้าคนเดือดจะมาพูดสวัสดีอย่างนี้ไม่ได้ คือเดือดมันต้องอย่างนี้เดือดจริง
โอ โอเค
อันนั้นหนูไม่ชี้ทางพี่หนูเดือดบางอย่าง
เออโอเค
คือ
จะจะกัดนิ้วซะเลย
เขมร
อืม
ประชาชนของเขมร
เออ
นะ
จ้ะ
เออบอกว่า
เออ
โคเออ ประชาชนนี่แหละที่เขาแบบหนีไอ้เขมรแดงมา
อืม
แล้วมาบุกที่ที่ดินตาสีตาสาน่ะ
อืม
เสียที่ดินไปสี่สิบฝาไร่
ที่ดินของไทยว่างั้นเถอะ
ที่ดินของตาสีตาสาของคนไทยเนี่ยไปสี่สิบไร่นานมา
เออ
นานมาหลายปีแล้วหนูจำไม่ได้ แต่ว่าหลายปี
เออ
แล้วตาสีตาสาคนเนี้ย
ตาสีตาสาเขมร
คือ เขามีโฉนดที่ดินคนไทย
เขมร เอ่อคนไทยตาสีตาสาแต่ว่าแต่ว่าไอ้คนเขมรนี่เข้ามาตั้งบ้านเมืองในที่ของตาสีตาสา
คนไทยหนูไม่ไม่ เป็นคนไทย ใช่ แล้วที่ของตาสีคืออพยพมาไง หนีหนีเขมรแดงตอนสงคราม
พวกนี้ตรงเออนี้ โอเคเอาเอาเข้าใจ
คนไทยใจดีให้เข้ามาปลูกบ้าน
อืม บ้าน เออ
แล้วเขมรไม่กลับ
ไม่กลับ เออ
แล้วที่ส่วนเนี้ย
อืม
ของตาสีตาสาคนไทยเราเนี่ยนะ
อืม
เขาก็โดน เอ่อ พวกเขมรเนี่ยยึดเอาไปปลูกบ้าน ทำไงอะไม่ได้คืน
แล้วทำไมไปให้เขาทำล่ะ สงสาร
ก็คือก็คือสงสารคนอพยพไง
สงสาร สงสาร
มีสงมีสงครามอืม
สงสารคนอพยพแล้วมีสงครามแล้วก็ให้เขามา
ใช่ ใช่
ปลูกบ้านปลูกที่อยู่อาศัยในบ้านของตนเองโดยไม่ได้คิดว่ามันจะมี
ใช่ใช่ คือยาว
ปัญหาตามมาตอนนี้
คือเขาไม่กลับ
ตอนนี้มีปัญหาตามมาคืออะไร
คือเขาไม่กลับ เสร็จแล้ว อ่า ตาสีตาสาเนี่ย ชาวบ้านเมืองไทยเนี่ย
อืม
เขามีที่ดิน อ่ะ สี่สิบไร่
โอเค
แล้วอะไรที่ ที่ ที่ ที่ร้ายที่สุดนะคะ ที่ดินของเขาเนี่ย
อืม
กลายไปเป็นของเขมรที่อพยพมา แล้วตาสี
งั้นเป็น มันเป็นไปได้ยังไง
เอ้า ก็เขามา มา มาถือสิทธิการ
ครอบครองเกินสิบปี
เอ่อ ครอบครอง กี่ปีหนูไม่รู้ ครอบครองและที่พักอาศัยอยู่นะคะแล้ว
แล้วเขาไม่ยอมออกไปเขาตั้งแล้วเขาคิดว่านี่เป็นของเขา
ไม่ออกไป แล้วคราวนี้
แล้วตาสีตาสาทำไงเอาทีนี้
ก็เสียที่ดินไปไงพี่ สี่สิบไร่ แล้วไม่มีที่ทำมาหากิน
สี่สิบไร่
ใช่ ไม่มีที่ทำมาหากิน
แล้วตัวนั้นอยู่ตั้งสี่สิบปีตัวเองไม่รู้สึกรู้สมอะไรอยู่อยู่ตรงไงล่ะฮะ
รู้ รู้สึกแต่ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปจัดการนะ
เออเอาตอนนี้จะมีแล้วเป็นไงเอา
แล้วเดี๋ยวก่อนตาสีตาสาเนี่ย
เอออีตาสีเนี่ยอีตาสี
ต้อง เขาต้องทำนาเขาไม่มีที่
เออ
แล้วที่เขาโดนยึด แล้วเขมรเนี่ยมันหัวหมอไหมมันเอาที่ที่มาพักพิงอะไรเนี่ย
มัน
ยึดเป็นของตัวเอง แล้วให้ตาสีตาสาของเราเนี่ย ไปเช่าที่ดิน ซึ่งเป็นของเขาเอง
ไล่ออกไป ไล่ออกไป
ซึ่งเป็นของตาสีตาสาเองที่ดินของของหนูอ่ะสมมติ
เออ เออ
เป็นของหนู
เออ
โดน โดนเขมรมาเอาไป เอาไปเสร็จไม่พอ
เออก็คือว่า
แล้วให้หนูไปเช่าที่ตรงนั้นอีกมาเป็นเวลานาน
ก็คือว่านี่แหละคือความโง่ของคนไทยคือความอ่อนใจอ่อนคือความเมตตาของคนไทยแล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ให้เขาอยู่จนนานจนสี่สิบปีอยู่ไปได้ยังไงมันไม่มีคนช่วยลูกหลานไปไหน
เอ่อถอนคำว่าโง่ ถอน
อ้าวถอถอนคำว่าโง่ก็คือทำไม
ถอนคำว่า
ทำไมจึงปล่อยไปอย่างนั้นทำไมถึงปล่อยไปอย่างนั้นแต่นั่นคือความจริงของคนไทยอ้าวต่อ
มีจิตใจ มี
ยอมรับ
คือคือคือความความดีความความใจดีของคนไทยนะ
เออนี่แหละคือความใจดีเอา
ใจดี
มาเล่าวันนี้เพื่อจะเป็นตัวอย่างว่าคนไทยนิสัยดีใจดี
อยาก อยากช่วยเหลืออยากอะไร
แต่พอช่วยเหลือมันช่วยงูพิษเหมือนช่วยงูเห่า
นั่นแหละ แล้วเขาไม่ไปเสร็จปุ๊บ
แล้วที่ทำไงเอาสรุป
เดี๋ยวก่อนนะ พอไม่ไปปุ๊บ เราก็ไม่ได้ว่า เราก็ไม่ได้ร้องเรียน เราตาสีตาสาคนอย่างหนูไม่ได้อยากเอาคืน พอหนูไม่ได้อยากเอาคืนปุ๊บ
เอาไม่อยากเอาคืนเราตัวเองอยู่ตรงไหนล่ะมีที่ไหมมีกี่ที่มีกี่ไร่
ก็ไม่เป็นไรก็
อยู่ตรงไหน
ก็ก็ก็ก้ำ
อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ก้ำกลืนฝืนใจเช่าที่ตัวเองอยู่ไปจน
เอาเราไปเช่าเขาทำไมในเมื่อที่ของตัวเอง
จนวันหนึ่ง จนวันหนึ่ง
อืม
จนวันหนึ่ง
เอออันนี้ของขึ้นด้วยฉันฉันเริ่มของขึ้น
เกิด เกิดในในวุ้นเส้นเนี่ย มามาลุกล้ำไทยอีกนะ นี่เป็นจุดที่ตาสีตาสาคนไทยอย่างเรา
อืม
ชาวไร่ชาวนาสระแก้วได้ที่ดินคืน เพราะเรื่องจุดนี้ที่ตาวุ้นเส้น มาบุกมาวางระเบิด คราวนี้เกิดจุดระเบิดนะ แล้วนะ แล้วเออสาธุนะ แม่พักแม่ทัพภาคที่สองเขาเอาจริง รัฐบาลหลายชุด ไม่จัดการ พี่คิดว่าหนูตัวเล็กๆกระจี๊ดเนี่ย หนูจะไปร้องอะไร ใครจะได้ยินเสียง
คือสรุปว่าตอนนี้พอเกิดสงครามระหว่างเขมรกับไทย
อืม อืม
แล้วแม่ทัพภาคที่สองก็มาจัดการแล้วมาแบ่งเขตมาขีดเส้นว่าที่ตรงนี้คือของไทยที่ตรงนี้คือของเขมรเพราะฉะนั้นอีตาสีตาสานี่ก็เลยได้ที่ดินคืน
เข้ามา ใช่ ได้สิ เพราะอะไร เขามีโฉนดพี่
ใช่ใช่
เขามีโฉนดอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ฮะ
คือแสดงว่า แม่ทัพภาคที่สองเนี่ย ที่เขามาช่วยเอาแผ่นดินไทยคืนมานี่เขาขีดเส้นแล้วก็ พ่อใหญ่ตาสีตาสานี่ ที่ของเขาอยู่ในในในเส้นข้ามมาประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขมรคนนี้ต้องออกไป ไม่ได้อยู่
ออกสิ แล้วมาร้องกันละงมละงายเนี่ย หาว่าทหารนะ อันนี้สำคัญ หาว่าเขมรเนี่ย หาว่าทหารไทยรังแกนู่นนี่นั่น เอ่อ กั้นรั้วเขาเข้าบ้านไม่ได้ ไปร้องกับฮุนเซน อย่ามาร้องกับคนไทยเด็ดขาด เพราะว่ากรุณามานานแล้วนะ สี่สิบปี ห้าสิบปีเนี่ย กรุณาคุณมานานแล้ว เขมร ไปร้องกับท่านฮุนเลย อย่ามาร้องกับ
เออ
ประชาชนคนไทยไม่เอาคุณแล้วนะ
เออ
แล้วก็
อืมเอาให้พูดอืม
ให้พี่พี่บุตร
อาที่นี่สรุป ฉันขอสรุปเด้อฉันขอสรุปว่า อ่า
กินน้ำก่อน
ตาตาสีตาสาคนนี้ก็คือว่า
คอแห้ง
ช่วงที่
คนไทย
เออ
คือชาวบ้านไม่มีความรู้อะนะ
เออ คือคือตาสีตาสานี่เป็นคนไทยเป็นคนไทยที่อยู่ชายแดนเขมร
ทำนา ทำไร่ทำนา เออ
แล้วก็ในช่วงหนึ่งก่อนสี่สิบกว่าปีก่อนนานี่ไงพวกเขมรแดงมันเกิดสงครามเขมรแดงเนาะ
อืม อือฮึ ใช่
แล้วก็มีชาวบ้านนี่ อพยพเข้ามาแล้วก็ตาสีตาสานี่มีที่ดินอยู่สี่สิบไร่ก็
อืมใช่
ให้ชาวเขมรเนี่ยอาศัยอยู่
มาพัก
ที่นี่อาศัยอยู่อาศัยไปอาศัยมาเขมรมันก็เหิมเกริมก็คือ แสดงอำนาจบาดใหญ่เอาที่ดินนี่เป็นอยู่นานอยู่นานเลยครอบครองเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นานเลยครอบครองสร้างตลาดสร้างที่อยู่อาศัยแล้วก็
อยู่นานสร้างตลาด สร้าง สร้างตลาดแล้ว แล้วก็สร้าง
เออ
อนุสรณ์ด้วย
แล้วก็เลยเอาที่ดินที่ที่พ่อใหญ่ศรีนี่
อืม อืม
ที่พ่อใหญ่ศรีนี่ให้มาอาศัยนี่อยู่แต่ผู้ใหญ่ศรีนี่แกมีโฉนด
อืม
แกมีครอบครองมีใบโฉนดมีใบครอบครอง
อืม มีมีแสดงอยู่
ทีนี้แกก็พยายามให้พวกนี้ออกไปแกก็พูดไม่ได้สุดท้ายที่อีกเขมรที่มันอพยพมาแล้วมาสร้างอำนาจบาดใหญ่มีที่อยู่อาศัยมีตลงตลาดขึ้นมาเสร็จแล้ว ก็เลย เหมือนก็เป็นกรรมเวรนะเนาะให้พ่อใหญ่ศรีนี่
อืม
ถ้าผู้ใหญ่ศรีจะอยู่ในที่ตรงนี้ซึ่งเป็นที่ของเจ้าของนี่แหละจะต้องเช่าพ่อใหญ่ศรีก็เลยต้องเช่าทีนี้มันเขาเรียกว่าบาปไม่แพ้บุญเขาเรียกว่า
อืม
พ่อใหญ่ศรีนี่มีกรรมจะต้องรับกรรมตรงนี้แต่กรรมก็คือกรรมเมื่อมันหมดไปแล้วมันเกิดสงครามเขมรไทยพอเกิดเขมรไทยสงครามปั๊บปรากฏว่า ท่านแม่ทัพภาคที่สองนี่ท่านเอาจริง
อืม
ท่านก็ช่วย ช่วยเอาดินแดนไทยเข้ามาคืนขีดเส้นระหว่างไทยกับเขมรปรากฏว่าท่านได้ขีดเส้น ผ่านที่ดินของพ่อใหญ่ศรี และที่ดินพ่อใหญ่ศรีนี่อยู่ในเขตของประเทศไทยผู้ใหญ่ศรีเลยได้ที่ดินคืนแล้วก็ไล่เขมรออกไปฉันสรุปตรงนี้ถูกไหม
ถูกต้อง แต่ทั้งหมดนี้นะคะ คือ ทำไมถึงปล่อย คนมีเข้ามาถามในคอมเมนต์เยอะมากว่าทำไมถึงปล่อยให้เขมรหรือว่าผู้อพยพเนี่ยมาอยู่นานเกินไป
เออเอาตอบ
นะคะ มีคำถามจากคอมเมนต์
ใช่ใช่ใช่ทุกคนต้องอยากรู้ทุกคนต้องอยากรู้ว่าทำไม
พี่ เอ่อ เอ่อ สมัยกี่สมัยนะคะ นายก หนูไม่พูดชื่อหนึ่ง
เอออ่ะ
สอง สาม สี่ นะคะ
อืม
สี่สมัย นะคะ สี่สมัยนายก ไม่ได้ไป สนใจตรงนั้นอย่างจริงจังคิดว่า
เพราะมันยังไม่เกิดเหตุ
เพราะคิดว่าพี่น้องกัน
เออ
นี่ นี่คือน้ำใจคนพี่น้องกันรักกันแต่ว่าฮุนเซนมัน
เออ อืม
มันร้าย
แต่มาถึงพอมาถึงยุคนี้พอมาถึงยุคนี้เหมือนกันเถอะมันความชั่วมันถูกเปิดเผยกรรมเวรที่เอาล่ะคนไทยที่อยู่ในเขตแดนตรงนั้นอาจจะต้อง
มันมัน อืม
เอ่อมีกรรมมีเวรต่อพวกนั้นเด้อ
สี่สมัย นะคะคือไว้
อืมไม่มีใครทำแล้วก็ฮุนเซนก็ยังไม่ต้องคือลูกชายก็จะขึ้นมาเป็นผู้นำเขาจะต้องแสดงอำนาจบาดใหญ่เพราะฉะนั้นเขาจะต้องแสดงพลังออกมาให้ชนในชาติเขาเห็นเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดสงครามแล้วก็พอดีประเทศไทยเราก็มีนายกมีผู้นำมีรัฐบาลเฮงซวยแบบนี้มันก็เลยเกิดสงคราม
อืม อืม แล้ว ความลับ ความลับ ความลับอันนี้คือพี่ ความลับอันนี้เพิ่งจะเปิด เพราะว่า
ว่า
ความลับอันนี้เพิ่งจะเปิด เพราะว่า เดี๋ยวก่อนหนูจะลืมละ <chuckles> แต่ว่ามันอยู่ในสมอง
เธอไม่ได้เมานะฉัน
<laughs> หนูไม่ได้เมา แต่ว่าความลับอันนี้เพิ่งจะเปิด เพราะว่านะ คือเมื่อกี้พูดถึงไหนอะลืมอะขอคั่นเพลงก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดต่อนะคะ ติดตามติดตาม
คือว่าฮุนเซนนี่คือตอนนี้เขาต้องการอำนาจบาดใหญ่เขาต้องการที่จะส่งทอดอำนาจไปให้ไอ้พ่อใหญ่ลูกเขาอะนะที่นี่มีสิ่งสำคัญที่จะต้องช่วยลูกเขาก็คือจะทำยังไงก็คือจะจ่ายลูกเขานี่มีอำนาจแล้วก็ในครอบครองเขมรต่อไปนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงที่ตรงที่สร้างสงครามขึ้นมานี่
เออ อ่ะให้พี่ อ่ะให้พี่ ให้พี่เว้าต่อ
แล้วก็ผู้นำ และผู้นำของคนไทยแล้วก็พ่อใหญ่ฮุนนี่ก็พากันโลภโกรธหลงอยากจะได้
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยแล้วก็ไปพูดไปคุยกันไปยอมกันห้าสิบห้าสิบเรื่อยก็แล้วแต่
อืม
ทีนี้เมืองไทยเรามันก็เป็นเมืองเป็นประเทศที่
อืม
มีบุญบารมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยคุ้มครองเราแล้วก็จะเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองที่จะต้องสืบศาสนาไปถึง
ขอโทษนะหนูเมื่อย
ห้าพัน ปีแต่กรรมเวรของประเทศกรรมเวรของคนที่อยู่ชายแดนเราจะรู้เราก็เห็นอยู่แล้วใครๆก็พูดใครๆที่เขามีความรู้เรื่องเขมรเนี่ยเป็นเมืองที่มีกรรมเขมรนี่เป็นเมืองที่คนที่ไม่ค่อยจะสั่งกรรมสั่งเวรส่วนมากจะไปเกิดที่เขมรแล้วก็มันถึงเวลาที่จะต้องเปิดเผยความชั่วแสดงพลังที่คนไทยเราไม่เคยเป็นทาสใครเพราะฉะนั้น
อืม อืม หนูมี
คนที่มีความทุกข์มีความรับกรรมเวรก็รับกันไปตอนนี้
หนูมีความลับอยู่
ตอนนี้มันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วเด้อเออเอาเอา
หนูมีหนูมี
นึกได้ยัง
หนู หนูมีดิสอยู่สองข้อแต่ว่าหนูจำได้หนึ่งนะ
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
คือ การที่นะ คุณตาวุ้นเส้นเนี่ยนะคะ มา มาเข้ามานะ แต่คุณวุ้นเส้นเนี่ย เข้ามา คือรู้อยู่แล้วว่าตัวเอง ฟังนะพี่
ฟังอยู่
ตัวเองไม่
ฟัง
ไม่มี เอ่อ ไม่มีทางที่จะสู้ เอ่อ ไม่มีพลังที่ ที่จะต่อสู้กับ เอ่อ ทหารไทยได้ ทั้งอะไรก็แล้วแต่นะทั้งทั้ง
เออแต่ทำไมเขาต้องทำ
ทำไมเขาถึงทำ นี่คือ
ตอบ
ความลับ
ตอบ
หนึ่ง คือนะคะ ทหาร เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้ เขมรได้ทุนศึกษาของคนไทยไปเรียน ที่มหาวิทยาลัยต่างๆนะคือทุนของของเมืองไทยนะ คือไม่ต้องใช้จ่ายอันนี้ก็โกรธแทน แต่คนไทยต้องใช้หนี้แต่เขมรไม่ต้องใช้หนี้นี่คือทุนของ
เออน้ำใจของคนไทยเอานัก
นักการเมือง แต่ว่าคือมันผ่านไปแล้ว อันนี้เรามาพูดใหม่ก็ไม่ต้องไปถือไปสาโอเค
เพื่อ
จบคือเขมรที่เรียนถึงมหาลัย แต่คุณรู้ไหมว่าคุณไม่ได้ฉลาดฝ่าคุณวุ้นเส้น เพราะคุณวุ้นเส้นเนี่ยที่เอาทหาร ที่มาให้ให้ตุยเนี่ย หลายชีวิตเนี่ยเพราะอะไร
เออเกิดสงครามนี่เพราะอะไรเอา
เพราะอะไร
ตอบตอบ
เพราะว่าทหารพวกที่ส่งมาเนี่ย เป็นฝ่ายถึงจะพักอยู่ในเขมรแต่ว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม เอ่อตรงข้ามกับ เอ่อคือคนไม่
เป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้านว่างั้นเถอะ
คคนไม่ใช่
เออเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายต่อต้านฮุนเซนเขาเลยส่งมาให้มาตาย
ส่งมา เนี่ย คุณฉลาดหรือยังคุณเขมรที่เรียนมาสูงๆที่ที่ที่เงินเงินของรัฐบาลไทยที่ส่งคุณเรียนน่ะ
เออ มันเป็น
คุณรู้หรือยังว่าคุณน่ะ
ไม่รู้หรอกไม่รู้มันเป็นกรรม
คุณน่ะโดนนะ คุณน่ะโดนโดนฮุนเซนเนี่ย นะ ปั่นหัว แล้วเอาคนที่อยู่ในประเทศเห็นตรงข้ามกับคุณมาต่อสู้ เออคือจะตุยช่างมัน กี่พันกี่ร้อย กี่ร้อยศพไม่สนใจที่จะไปค้นหานี่แหละ ความฉลาดแล้วความขี้โกงของ ในในฮุนนะคะ
เอาละที่นี่ที่เอาหนึ่งข้อหนึ่ง
อืม อืม
ข้อหนึ่งก็คือเอาฝ่ายตรงกันข้ามฝ่ายที่ต่อต้านนี่แหละเอาส่งมาตุยเอาส่งมาตุยเพราะทำสงครามนี้ขึ้นมาอันที่สองคืออะไร
อืม คันที่สองหนูนึกไม่ออก
เอาเออเพราะฉะนั้นขอสรุปว่าตอนนี้เมื่อกี้เราก็ใส่อารมณ์กันคักๆแล้วเนาะโดยเฉพาะฉันนี่ก็ใส่อารมณ์ก็คือเพื่อสรุปแบบง่ายๆก็คือตรงตรงนี้เขาก็มีเขาก็มีอารมณ์คือเขาเป็นคนที่ติดตามข่าวอ่านข่าวรู้ข่าวแล้วเขาก็มาคือคือคือหลังคือข้างหลังเนี่ย
อืม อ่ะ อืม รู้ไม่ได้ รู้รู้แล้วจี๊ด
คือคือข้างหลังเนี่ยเขาก็ซัดใส่ใส่ฉันเต็มที่แหละที่นี่
นักการเมืองประเทศไทยหนูไม่ไม่จี๊ดนะ
เออที่นี่เออเขา ในมุมของเราในมุมของเรานักการเมืองไทยอ่ะตัวตัวแสบตัวแจ๊ด
ไม่ไม่คือตอนนี้หน
ตัวแสดงความโอ้ยมา no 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 no
ู หนูไม่อยาก
มันทำให้เกิดสงครามกับอีเพราะ
หนูไม่อยากเอ่อทะเลาะกับคนไทยด้วยกัน
ประเทศ ไม่ต้องทะเลาะทะเลาะมันโลดอีพวกที่ไม่ดีกูทะเลาะแน่
หนูหนูไม่จี๊ดกับนักการเมืองไทยแต่หนูจี๊ดกับฮุนเซนนะ
กูจี๊ดแน่กูจี๊ดแน่ ไม่จี๊ดกับเขาหรอกกูจี๊ดกับคนอีกคนไทยคนเราเนี่ย
เออพี่พี่ก็จี๊ดก็จี๊ดไปเพราะว่าหนูอ่ะ
เสือก กูเจกูจี๊ดกูจี๊ดแน่นอน
หนูอะจะต้องฟัง
ไม่ต้องไปเข้าคางเขาหรอก
หนูไม่เข้าข้างหนูจะต้องฟัง
ไม่ต้องไปฟังเขาหรอกแค่นี้ก็
ฟังหนึ่งฟังสอง
แค่นี้ก็สาหัสพอแรงแล้ว
พี่ คนเรามีกี่หูสองหู
ทำ ทำกิจกรรมกิจกรรมร่วมกันอะไร มีผลประโยชน์ร่วมกันยังไงนี่แหละที่ฉันไม่ชอบ
ถ้าเกิดนะ มีสองหู พี่ต้องต้องฟังทั้งสองหู
เอา สรุปสรุปเอาสรุปสรุปเอาหยุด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 
แต่หนูตอนนี้นะ
หยุด
ตอนนี้หนูแค่โมโหเขมรแต่คนไทยเราก็
อืม โอ้
เพาเซอร์
คนไทยบางคนฉันต้องโมโหขอโทษ
ใช่ อันนี้คือ
คุณไม่โมโหก็แล้วแต่แต่คนไทยบางคนที่มันมันต้องโมโหมันต้องโมโห
โม
ขอโทษ
โมโหก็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 ได้พี่หนูไม่ได้ว่าพี่ไม่ต้องโมโห แต่ว่าโมโห แต่แต่หนู จะ
ก็แล้วแต่
หนูจะ
ก็แล้วแต่
จะเฝ้ามองต่อไป
ก็แล้วแต่
หนูต้องดูเขาติดตาม
อืม
แล้วหนูก็ไม่ได้ให้
กูไม่เชื่อใครหรอกเดี๋ยวนี้กูไม่เชื่อใครสักคน
ไว้วางใจ
กูเชื่อว่าประเทศไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หนูไม่ไว้วางใจใคร
จะต้องปลอดภัย
นะ แต่หนูยังไม่ ณตอนนี้
ไว้วางใจตัวเองดีแหละ
ณ ตอนนี้เรากำลังจะตีกับทางนู้น
ตีแน่นอน
แต่ว่าเราจะมาตีในประเทศ มันก็จะเกิด
คนประเทศไทยต้องตีกันเองเพราะว่าคนไหนไม่ดีเราต้องตีออกไป
เราต้องดูว่าเขา คนนะ
คนทางมีทั้งดีและชั่ว
พี่เหมือนพี่ อะ อ่า ดีมากเลยคำนี้ สมมุติพี่
คนทุกคนต้องมีความดีและชั่วแต่เมื่อเราเห็นว่าอะไรดีเราต้องเห็นอะไรชั่วเราต้องรู้แล้วเราก็ตัดสินใจด้วยสิ่งแวดล้อมและตัวเราเอง
อะไม่เอาพี่ดีกว่า เอาเป็นหนูดีกว่าเอาเป็นหนู หนูดี เดี๋ยวถ้าเกิดไป ไปเปรียบพี่
ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อฉันตอนนี้เราจบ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 เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องนี้เราไม่พูดละเรื่องนี้เราไม่พูดเอาพูดเอาพูดเรื่องเขมรตอนนี้ก็คือสรุปว่า
แต่ ถ้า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 หนูไปเปรียบโอเค เรื่องรั่ว
สรุปว่าเขมรตอนนี้เขาส่งคนมาเพื่อ
ยอมเว้ย ยอมจำนน
ทำเพื่อมาทำสงครามเพื่อมารบแล้วก็ส่งมาตุย
ยอมจำนน
ส่งมาตุยส่งมาตุยเพราะฉะนั้นคนไทยให้รู้ตาให้รู้ทันเรื่องของเขาเขาจะตายกับเรื่องของเขาแต่เรื่องของเราตอนนี้พ่อใหญ่ศรีพ่อใหญ่ศรีได้ที่คืนจบเลย
เรา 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 ที่นะคะที่
นั่น
เอ่อ สระแก้วนะคะ
ได้ได้ใช่ไหมได้คืนคืนใช่ไหม
เรา ได้คืนสิคะพี่
อ้าวอันนั้นก็จบแล้วเด็ดที่นี่พอแล้ว
อ้าว มัน
มันมีอะไรอีกเอา
มันจะมันจะจบได้ยังไง
เอามันมีอะไรอีกว่ามา
คราวนี้ก็คือ อ้าว ค่ะ อ้าว คราวนี้หนูมีเรื่อง ไม่จบได้ไง เพราะว่ามีนักการเมืองประเทศไทยที่มีชื่อเสียง จะให้ไปเปิดรั้ว อ้าวพี่ ไปเปิดได้ไง
นิ่งนึงบอกว่าอีตัวชั่วมันมีอยู่ไงนี่บอกสิเนี่ยขึ้นไหมล่ะ พูดคำนี้มันต้องขึ้นไหมล่ะ
คือมันข่าวแว่ว อันนี้ไม่รู้ข่าวจริง
ไม่ต้องเขาแววไม่แววเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละอีพวกมันนี่
มีการที่ว่า จะ เอ่อ คือ คือเราเสียงบประมาณไปเท่าไหร่
เออนั่นแหละนิ่งบอกว่า
ประชาชน เอ่อ กันจอมพลังหรืออาจารย์ เอ่อ เอ่อ มูลนิธิของ เอ่อ อาจารย์ เอ่อ ปานเทพหรือใคร ประชาชนทุกท่านที่ไปช่วยกันนะนะ
โอ้ยคุณบุ๋มคุณบุ๋มนี่ทำงานเหนื่อยจะตายชักกับมีคนมาว่าแต่ช่างมันเถอะ
คือ งบประมาณของประชาชน อันนี้เราไม่ว่า แต่ว่าเราซื้อรั้วไปอยู่ๆ อยู่ๆจะให้มาเลิก โอ้ยฝนตก จะมาเลิกล้อมรั้ว
ไม่ใช่ฝนตกดอกเครื่องบินมันจะมาทิ้งบอมเราสองคนนี่แหละ
มัน อย่านะ หนูสู้นะเนี่ย หนูมีนะปึ้ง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 
โอ้จะไปสู่ได้ยังไงนะ
เสียงปืนลั่นปัง
เออ คือคือสรุปว่าอ่ะ
ตื่นผวังพังหัวอก
นี่นี่คือคือคือสรุปว่าขอขอสรุปด้วยขอสรุปว่า
ฮะ อย่ามานะ เก่งแบบปาก
เออ
แต่หนูสู้นะ
ไม่ว่าอะไรก็ตามฉันไม่สู่ใครสักคนหรอกแต่ว่าฉันก็เห็นมองเห็นแล้วกรรมเวรพอถึงเวลามันก็เปิดเผยตัวขึ้นมาว่าใครดีใครชั่วใครอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ว่าในประเทศไทยจริงๆอย่างฉันบอกเนี่ยคนดีคนชั่วมันก็มีฉันก็ดีกับชั่วแต่ว่าเราจะมีเห็นว่าในลักษณะของมวลรวมของประเทศขณะที่เราต้องการทำรั่วแต่ก็จะมีคนไปเปิดปล่องให้เขาดู มันไม่ถูกต้องอันนี้ที่คุณพูดออกมาเองนะซึ่งมันไม่ใช่นี่แหละพวกที่พวกคนที่จะเปิดได้คนที่สั่งได้ก็คือพวกนักการเมืองพวกเป็นผู้นำของรัฐบาลพวกนั้น
อุ้ย สั่งไม่ได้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 ไม่
มันสั่งไม่ได้ก็นั่นเด็ ก็นั่นถึงบอกว่าชั่วไงพวกนี้ไง
พลทหารไม่เชื่อแน่นอนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เราต้องเชื่อทหารแหละ
นี่นี่แล้วที่เดือดนะเรื่องนี้
นี่ฉันเดินเดือดเนี่ยปกติฉันไม่ได้ค่อยทำข่าวอะไรแต่ฉันไม่ค่อยเดือดหรอกแต่ว่าเมื่อเขามาพูดฉันเดือดแน่นอนกูเดือด
จริงๆ เนี่ยเดี๋ยวพี่ยังอาจจะไม่รู้นะพี่ฟังอันนี้จะเดือดว่ะ
บอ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 เดือดบอเดือด
แล้วที่หนักนะพี่
ไม่อยากพูดแต่กูพูดไปแล้วแต่กูพูดไปแล้วกูไม่อยากพูดแต่กูพูดไปแล้ว
นะ อันเนี้ย นักการเมืองอีกคนหนึ่งเพื่อรัฐเอ่อรัฐบาลอะไรเนี่ยนะพี่นะจะเล่าให้ฟังวันนี้คือนะ
กี่กี่นาทีแล้วยี่สิบ
แอบไปส่งช่างไม่เป็นไร แอบไปส่งเสบียงอาหารคนไทยส่งตรงเขมรไม่ได้แน่ อ้อมไปส่งเวียดนามเพื่อที่จะให้ไปส่งเขมรนั่น
อ้าวก็เขามีผลประโยชน์ร่วมกันก็ถึงบอกยังไง
พี่ พี่พี่ไปให้ศัตรูอิ่มทำไม
ก็ถึงบอกว่าไง
อะ
ถึงบอกว่าไงไอ้พวกที่เป็น
คือกลัวศัตรูจะหิวข้าว
ก็ถึงบอกไง
กลัวเขาไม่มีมาม่ากลัวเขาไม่มีปลากระป๋อง
ก็ใครล่ะก็ใครทำแบบนี้ใครเป็นคนทำแบบนี้ได้ก็คือ
กลัวเขาไม่มีปลากระป๋องไทยกิน
ก็คือคนมีอำนาจคนมีอำนาจคนมีผลประโยชน์ร่วมกันเด็มันถึงทำถูกไหม
ณตอนนี้นะ
คุณจะไปมองไปซอมไปรอให้โอกาสเขาได้ไงไม่ได้
ถ้าไม่มีเอ่อโซเชียลหรือประชาชนที่เอ่อรักประชาธิปไตยหรือว่า
เขาเขามีผลประโยชน์ร่วมกัน
เอ่อแนวร่วมอย่างเรานะเป็นกระแสนะ
เขาก็ต้องรักกัน ก็ถือว่าโชคดี
รัฐบาลก็คือ
มันโชคดีของเมืองไทย
ทำอะไรได้ ตามใจชอบคุณจะส่งเสบียงอาหารไปให้เขมร
คนเห็นหมดแหละใครทำอะไรตอนเนี้ย
ไปไปให้โจรเพื่อให้เขามีพลังมาต่อสู้ไทย
ตอนนี้คนเห็นหมดแหละว่ามาคาอะไรฉันของขึ้นนะไม่อยากจะมาเข้าร่วมเฟรมอะไรดอก
นะ ตอนนี้ อย่าตอนนี้นะอย่าว่าไทยใจดำนะ
โอ้ย
ใจดีไม่ได้แล้วคนแบบนี้
อืมอืมโอ้ยเจ็บตูด
นะ
<laughs> ดังก็ดังก็ถนนเป็นหินเกิดเลย
คือวันนี้ก็มีอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่งไม่ล้อมรั้วสองส่งเสบียงอาหารให้ฝ่ายตรงข้าม
จะเปิดรั่วว่างั้นเถอะอีพวกมีอำนาจมันจะไปเปิดรั่ว อันที่สองคือคือมันไปส่งอาหารในพวกเขมร
เราจะไม่มีการเปิดรั้วเด็ดขาด นี่คือกองทัพทหารไทยแม่ทัพบอกว่าเรา
แล้ว แล้วก็
คือบิ๊กเล็กเขาบอกว่าแล้วเขาจะล้อมต่อไป
ถูกต้อง
โดยไม่มีการ
อีพวกไปส่ง
เปิด
อีพวกไปส่งทหารไอ้พวกไปส่งอาหารนี่มันก็มีผลประโยชน์ร่วมกันอีพวกที่จะเปิดรั่วนี่มันก็มีผลประโยชน์ร่วมกันเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเรามาพูดกันวันนี้นี่
นะ
ฉัน ฉันก็โมโห
อืม ของขึ้น
เขาชอบให้ฉันขึ้นฉันก็ต้องทำแสดงให้เขาเห็นว่า <laughs> ฉันแต่จริงๆฉันเป็นคนใจดีฉันเป็นคนใจดีฉันก็มีจิตเมตตาแต่ว่าเราก็ต้องพูดตามกันเราก็ต้องไปตามกัน
เออ เออ
อีพวกรัฐบาลอีพวก อะไรล่ะ
ไประเบิด
พวกนักการเมืองนี่
ระเบิดลงพี่เครื่องบินมา
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใคร
พี่ เครื่องบินมา
ไม่สนใจกูจะไปก็เครื่องบินนี่แหละ <laughs> เพราะฉะนั้นก็
อ่ะ จบ จบข่าว จบความในใจวันนี้เราก็มา
ได้ยินความในใจของพี่หรือยังว่าตาสีได้ที่คืน
ใช่สระแก้ว
ตาสีที่สระแก้วได้ที่คืนนี่คือข่าวจากเขาเด้อข่าวจากคุณ
ได้ที่คืน จะรอ
ข่าวจากคุณ
แน่นอน
อันที่สองก็คือ
โอ้
ข่าวที่เรามาโมโหกันอยู่นี่ทางนี้เขาก็คอยบอกว่าเขาจะคอยดูเออคนไทยอย่ามาทะเลาะมันต้องทะเลาะถ้าคนไทยมันชั่ว
เออ รถขน
เออ
รถขนเสบียงมาแล้วพี่
เออมันมัน
ปล่อยให้เขาผ่านไปก่อน ไปแล้วรถเพิ่ม
รถ
<laughs> ตอนนี้เรานั่งอยู่ไม่ไกลจากถนนแต่ว่าถนนที่นี่เงียบ
อ่า รถส่งรถไปรษณีย์รถไปรษณีย์รถไปรษณีย์มึง อืมเปิด เล่าให้ฟังเด้อ
ทำคอนเทนต์ได้
เมื่อกี้นี้ฉันนั่งแต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปเหมือนเดิมก็มีรถมาจอดอยู่คันหนึ่งเขาก็ว่าเป็นหัวหน้าเขาเนาะเสร็จแล้วปรากฏว่าก็ไม่ใช่ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาส่งแม่เขาเนี่ยไปนวด
อะ จำคนผิด
เสร็จแล้วเขามาเห็นเราสองคนทำเหรียญดนตรีเขาเลยบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าเขาไปรับแม่แล้วเขามีบ้านอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกพี่
เขาเขาก็บอกว่าจะชวนเราไป
เออ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเขาหาว่าเราจะไปกับใคร
อ่าเล่นดนตรีที่ที่ชวนเขา ไม่ไม่ใช่ว่าไปกับใครอะไรง่ายๆแต่ว่านี่คือนี่คือหัวใจของละออว่าถ้ามีโอกาสเล่นดนตรีถ้ามีโอกาสนำเสนอถ้ามีโอกาสได้มอบความสุขให้ใครไม่ว่าจะเป็นกลางถนนไม่ว่าจะเป็นในที่ตรงใดตรงหนึ่งถ้าเขาเชิญไปดิฉันพร้อมที่จะไปแต่ดิฉันไม่ได้ให้โอกาสว่าดิฉันจะต้องไปอะไรกับเขาอันนี้ขอบอกว่านี่หลังจากคลิปนี้
ไกลส่งสายตาขอบฟ้าสีคราม
หลังจากคลิปนี้ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเขามาไปรับแม่เขามาแล้วพาไปดื่มกาแฟหรือที่ไปบ้านสวนเขา
แผ่นดินสยาม
ฉันจะไป
ใครลุกใครลามนั้นเป็นไม่ได้
ไม่ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้ง
แต่ละเจลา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 ลัน มอบเพลงนี้ให้กับทหารนะคะ แนวหน้า
มองส่งสายตาขอบฟ้าสีครามแผ่นดินสยามใครลุกใครรามแล้วเป็นไม่ได้
ขอบฟ้าสีคราม
ลูกทัพอากาศ พอเก่งยิ่งฟ้าไทย แต่ว่าแปลกใจจีบสาวไม่เป็น ว่าสั้น
ทัพบกทัพเรือตำรวจ เขาอวดเรื่องแฟนนักหนา
ทำไมนะลูกทัพฟ้า
ทำไม
จึงหาแฟนได้ยากเย็นมองเห็นสาวสาวเดินเดียว
มองเห็น สาวๆเดินเดี่ยว
จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็นจีบสาวมันยากมันแค้น
จะเกี่ยวก็เกี่ยวไม่เป็น
ยากเย็นกว่าขับเครื่องบิน
อยากเย็นฝ่าขับเครื่องบิน เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็นะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เป็นกำลังใจให้เมืองไทยสู้ๆนะคะ
สู้ๆเด้อรักรักนะประเทศไทยอืมอืม
แล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ แม่ทัพภาคที่สองของเราก็จะปลดเกษียณแล้วนะคะ
จะเกษียณ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็จะมีคนที่นะคะ คุณคุณเอ่อคุณไก่คุณกุ้ง
ก็แล้วแต่
คุณปลา คุณอะไรนะสี่ท่านนะนะที่ชื่อเล่น
อืม อืม
ชื่อนี่โอ้โหไม่ไม่ไม่ดูไม่ค่อยแข็งแกร่งแต่ว่าโอ้โหสุดยอด
อืม
นะคะ
อืม
ก็คลิปนี้เราต้องไปกันแล้วค่ะ
ก็ขอบคุณอันดับแรกก็คืออันดับสุดท้ายอันดับแรกและสุดท้ายขอบคุณแม่ทัพที่ภาคที่สอง
อืม อืม
คือแม่ทัพ
ขวัญใจ
แม่ทัพอะไร
ชาวไทย
แม่ทัพอะไร
อ๋อ อันนั้นก็คือชื่อชื่อเล่นของเขาน่ะแม่ชื่อแม่ทัพไก่
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อ
แม่ทัพปูแม่ทัพแมวอะไร
ไม่ไม่คนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ใคร
ก็แม่ทัพกุ้งไง
ขอบคุณขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากที่
แต่ว่าก็
คือเขาเป็นนักข่าวเพราะนั้นเราต้องถามเขาไม่ใช่อะไรดอกเราพอรู้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
คือแม่ทัพกุ้งขอบคุณมากๆขอบคุณทหารทุกคนขอบคุณ
ค่ะ
พี่น้องกำลังใจทุกท่านโดยเฉพาะแนวหลังที่เป็นภาคเอกชนภาครัฐเราก็ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเห็นแหละภาครัฐพวกรัฐบาลพวก
ค่ะ
นักการเมืองทั้งหลายก็หันมากับอกกับใจเสด็จสูสูก็รวยสูก็มีเงินมากมายไก่ก้อนสูจะไปทำไม หันมาช่วยบ้านเมืองเราเด้อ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 
สาธุนะขอให้เมืองไทยปลอดภัยนะคะสู้ๆ
ให้ให้เมืองไทยปลอดภัยเพราะเราคือแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่มั่นคงกว่าชาติอื่นเพราะฉะนั้น
พี่พี่กำลังเทศหรือเปล่าเนี่ยหนูก็
ไม่ใช่เรื่องเทศแต่นี่เรื่องจริง
หนูเนี่ยยกพนมมือนาน
ไม่ต้องยกนานไม่ต้องยกนานเอามือลงก่อนเพราะฉะนั้น
หนูก็คิดว่าจะจบ โอ้ย
การจบนี้นึกออกไหมเวลาเวลาเราจะ
ตายละ แต่นี่นี่ท่านผู้ชมเขาผลักเขาดันนี่นี่ให้เห็นเลยนะนี่นี่นี่คือเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย
เรา เรา เราจะ นึกออกไหมเวลาที่เราจะไปบ้านใครตอนที่เรา
คุณคุณเนี่ยเห็นไหม
คุณฟังคุณฟังนิดหนึ่งเวลาที่เราไปบ้านใครด้วยอีตอน
คุณอย่ามาดันอย่างนี้ฉันไม่ได้นะ
เออขอโทษเอาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเออไม่ต้องขำเด้อไอ้เรื่องเรื่องจริง
เอ้ยเขาเลี้ยวซ้ายเว้ยเลี้ยวซ้ายเว้ย
เวลาที่ เวลาที่เราเว
เขาเขาเอาหินทรายมาเนี่ย
ฟังก่อนที่ มาช่างเขาฟังเด้อเวลาที่เราไปบ้านใครอีตอนจะลากันไปส่งที่กระหนาประตูเนี่ยแกเอ้ยพูดกันอยู่นั่นแหละพูดกันบางทีนานกว่าที่คุยกันเนี่ยอยู่ในบ้านเอโอเคลาสวัสดีค่ะ
ว่า สวัสดีค่ะโอ้ยรถสวนกันอีกต่างหากปะจบค่ะจบข่าว <laughs> พี่ปิดให้หนูด้วย <laughs> พี่เอื้อมปิดให้หนูด้วยหนูไปไม่ถึงหรือจะให้หนูไปเดี๋ยวหนูต้องถอดสายก่อน <laughs> โอ้ยกว่าจะลงได้นี่เรานี่ไม่ไม่ไม่น่าไปก่อให้เขาขึ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คืนแน่คืนแน่
กว่าเขาจะลงได้นี่